เปียหมด ถึงหมานเถอะเนอะไอเวท
จับแล้วปรากฏ
ปรากฏปรากฏปรากฏ
อุ้ยลูกตะฟังครับอุ้ย
ฮะลูกนี่ยัง
ไปคลิปนี้นะครับมันจะไปของไอเวทนะครับเนอะขอบคุณไอ้บัตรจะนักนะครับ
ครับผมอยู่ในดอยเนาะ
โอ้มาแวะเอวหาน้องๆนะครับทักทายกัน กินน้ำได้เนาะ
น่าจะ
<laughs> ไปแยกย้ายกันไปปุ๋ยจะไปเตะกะ
ไปจ้ะ
ไปอ่ะ
อยู่ไว้ผมกดมา
อ่ะไป
ปั๊ม
ได้
จะไปเสริม
ไอเวทก็ใส่หวกเหมือนกันนะครับ เพื่อจะเสริมเขียดไปด้วย นะครับ นี่กับบรรยากาศยามค่ำคืน นะครับแต่หลังจากนี้เราคงจะมีคลิปน้อยลงนะครับเพราะว่า ต้องไปเฝ้าแม่นะครับคนจะพาตัดตานะครับ แล้วก็จะมีอาหารลง
แน่นอนจับแล้วเนาะ
คลิปอาหารเนี่ยกับข้าว
กินไอ้ยัย
ลงฮะ
ปรากฏกินหลัง
โอ้อย่างนั้นนะ
ปรากฏกิน
ใส่หลังรถเนี่ย น้ำจก
โอ้กินแล้วกันนี่
น้ำจก
โอ้หลังแรกก็มา แล้ว โอ้ เห็นธรรมดาด้วยนะ
ด่าพอกุย อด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 
ตัวน้อยดาอุ๋ย
ปักเอวเราเนาะ
ก็เหมือนกันเนาะ
ก็หลัง
เข้าห่าง เป็นห้องน้ำนะครับ
นี่เบ็ด กี่เซนนี่70นะครับ ครับ
70 เซน
อ๋อ
เหงา
เอ้ยใจขอเบอร์ยัง
สองเหมือนเดิม
12
อันแต่
มา
อุ้ยปรากฏกล้า
กด
ปลาดุกก็มันดุกปรากฏ
แน่จับแล้วปรากฏปรากฏ
ปรากฏปรากฏปรากฏ โอ้
อุ้ยลูกตะฟังครับอุ้ย
ฮะลูกนี่ยัง
มันมึนๆขึ้น
เฮ้ยจะบอกอุ้ยตก ลูกอยู่เลย
ไอ้ยะ โอ้มันแท้
หมานนะ คนหมานแต่
เกิดปีบ้วนเนี่ย บ้วนหรือหนักน้ำ
เอ้ยแกตะเล็บอ่ะ
หมอ
มันพดอาวุธแหละ
แล้ว
ไปแล้วกะ
ปั๊มเสียงกะ
เครื่องเสียงนี่
ฟังไม่ได้ฟัง
ต้องไอ้วัดอ่ะ
เสียงดัง
อุ้ยต้องมาตัว
ใส่ในนาด้วยเนาะ ในนาด้วยนะครับห้องน้ำด้วยนะครับ หลายที่เนาะ
ห้าหลัง
เคยมาตัวอยู่
ฟังเสียงเพลงดังไปได้
โอ้โอ้
อุ้ยไปปั้งเขาเถอะ
ยืนอยู่บ่ได้ยืนอยู่บ่ซื่อเหรอ
ใช่มันมื่น
มื่นจะได้เอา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 
สาวแล้ว
เอา มาเพ่มาเพ่มาเพ่กว้างเพ่ ดู
โอ้โอ้
โอ้
อุ้ยอุ้ย
เนี่ยเฮ้ย
บ่ได้หา
อ่ะเพ่ กว้างนี่
อยู่หันก็บ่ได้
บอกว่าอยู่รถท่านก็มาอยู่
ปวดหัวก็ไม่ได้กันนั่น
ฝากะ
มาได้อุ้ยนี่
โยมสูงอ่ะ ต้องโดดก่อยเตี้ยวไป
เหนียวอยู่
ได้ เยอะหัวหมดแล้วกะ
ยัง
เครียดเจิงนี่
ห่วงนี่กะอุ้ยนี่ก็จะมน เฮ้ยยืนนั่งนี่ หนูจะไปต้นพี่
ข้ามได้ไหว
ข้ามนี่
ไม่ได้อุ้ยเฮ้ย
มามั่นใจมาเลย
นี่ท่าได้วะ
ไปเหรอ
อยู่ฮะอยู่ฮะได้มาเนี่ยเดี๋ยวก็ไปฮะน่ะอยู่ฮะอยู่ฮะ
อยู่นี่นะคำ ตื้น ใช่กำลังงาม เป็นแมงนะ ตรงตา ตามันดีที่ว่าอุ้ย
ตามนี้อยู่ตรงพุ่นหัน อ๋อ
ขวดนมด้วย
กดนม
โอ้
มีเรื่อง
เป็นลูกคอก นิ้วเว้ย
เหนียวไว้
นิ้วเว้ย
เหนียวอีแล้วเบ็ดเหนียว
นิ้วเว้ย
แนว
นิ้วเว้ยอ๋อ โอ้
อุ้ย
สุดยอด ไอ้ สุดยอดสุดยอดโอ้ นั่นตื้นมันถ้าจะเลี้ยงลูกคอกกันตัวนี้นะ ครับสังเกตลูกคอกนะ
ไงแล้ว
ฮะ
ไงแล้วลูก
การเคลื่อนไหวนะครับเนอะ อ๋อจะสลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะใส่ อีกได้ตัวงามเนอะ ตัวที่ผ่านมา
ลูกของพี่จ้ะ
ลูกตัวตะกี้
ไงวะ นอน เต็มตัวได้ผู้เจ้านะ
เต็มตัวได้ เย็นนักเหมือนกันเนาะ มาเดี๋ยวไอ้เวทมันจะไปใส่เบ็ดเขียดโตนะครับ ใจกับหำหล่อม แต่เดี๋ยวจะไปอัน อยู่พุ่นท่านะครับเรียกมาดูกันพอนะครับเนอะ
ข้ามที่ดูกระบอก
ไหน ข้ามถึงง่ายๆแล้วข้ามให้มันจะได้หู้เฮ้ย
มันไม่
<laughs> เสียว เดี๋ยวก็เลยส่องไฟให้ เวทมันไปใส่พุ่นหำหล่อม <laughs> รุ่นอุ้ยย่าง ปิก จีพักม่วนไปใส่เบ็ด <laughs> รุ่นเบ็ดก่อน คณะจัดกว้างนะอุ้ย
กูนาหาเจอ
ถึงแล้วนึกว่าจะบรอด โอ้ ไอเวท
ฝากเถอะไปเถอะ
เดินทางมาถึงแล้วครับโอ้เอามาสร้างไว้ไหน นี่แหละ <laughs> รถกระตุ้นตลอด กันเสียงนักไปหน่อย
เนี่ย
ไปเอาไปทางมา
เอาเพ่กันใส่เพ่กันอุ้ย ไปช้างนะ เวทเปิดปีบวน <laughs> เออ
ขายเลย
อืม
ข้าง
มันย่างมันจะย่างสิอุ้ยมันย่างข้างหรอ
ไปโต๊ะห้องอีก เอา
กูนะหากิน
มาไป
กว้าง โอ้ยเวทแล้ว
นะ
ตำลงกันตำลงกันนั่งลงกัน
เราไม่ใส่เกียร์แต่มันก็นะ30หลังเออไม่
เอาตัวใหญ่ขึ้นก่อน
มาตัวไหนก็มา โอ้ปักมือกับเธอ
ไหน ไอ้บิ๊กจอดนี่
แบะลงกับวีแบะปีลงเลยกะไปกำมาที่เว้ยวางเลยบุ๋มเนี่ย
นี่
เออคือก่อนเหรอ
เนี่ย บิ๊กจอด
เออ เอา เฮ้ยได้กินอะเวทเฮ้ย
ใหญ่
เอาแบะอี
งอมแงมงอมแงมอยู่งั้นนะ
โอ้โหพอมาหันที่
ปรากฏครับ
เวทแซ่เดี๋ยวค่อยหาหน่อยเวทจ้า
อืม
จับได้อยู่
โอ้นี่รอบแรกแล้วนี่นะ อืม
ไอ้หลิมไอ้หลิมไอ้หลิมน้อยสองตัว
อืม อืม ดู
นี่ไอ้หลิมตัว
อืม โอ้ ร่าร่า
หมดอ่ะ
ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวอยู่
งามๆทั้งนั้นเลย
ปลากดครับปลากดว่าเป็นลิง
อืม ตบหัวงั้น
ตกเหงี่ยงแล้ว
เอาโอ้สุดยอดแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสู้ อันหมดเบ็ดทีหลัง
สุดยอดครับ
ใส่หมด
ไปไอเวทจะไปใจรอบสองแล้วครับมวยเซียนเขานะครับตั้งวางจ้างโสทอเซียนมาให้กำลังใจทีมงานเขา นะครับโอ้นี่เอาเบสใจกันมา โอ้สุดยอด
แจกน้องเบาจะแต่งงานละ เอาไว้เลี้ยงเมีย
มากินจ้า นี่เปิดเจ้าเบาเปิดเจ้าเบานี่
โอเคครับสุดยอด ไปไอเวทรอบสองเขา
เปิดเจ้าเบา
อุ้ยจะเป็นเพื่อนเจ้าเบาโอ้
กับต้มมันอ่ะ
เน็ตขนาดเพื่อนเจ้าเบาจะเป็นเพื่อนเจ้าเบาเลย
ยืนผมมันนี่ น้องรัก
โอเคเอาตามนั้นเนาะสารอเนาะ
ต้องไปแล้วอีเนอะ
ว่าบุ๋ยมันต้องไว้เกิก เยอะหัวก็กินเรื่อยๆเนาะ มันเปลี่ยนเนาะ กบนะครับ ไหวแล้วขึ้นไหวแล้ว
น้ำตื้นเนาะ
น้ำน้อยนะครับนี่
พอได้
ใส่น้ำอยู่ โอ เคอยู่เหรอ ตาดมันก็ ตาดไกลๆ ครับ ที่เอาสายลากไว้ไกลๆเพราะว่าบางครั้งบางทีไปทำกับข้าวนะครับ
คนไปเงี้ย
คนเนี้ยมันบ่ฮู้นะครับว่าตัวไหนลื่นมันลื่นแต่มีสายเบ็ดติดนี่แสดงว่าขอเบ็ดมันอยู่ในปากนะครับ เบ็ดต้องเตรียมเบ็ดสำรองไว้ตลอด จับจับ นี่ไอเวทเอาเหยื่อเขียดนะครับมาซึมกัน มันเซ้ากว่าหลังนะครับ
เย็นกัน
ของลักษณะของปลาไหลหรือปลาเย็นจริงนะครับ มันจะไปปั้นกันอย่างเงี้ย เก็บแอคชั่นเบสนะครับ สั่งได้นะครับเนอนะครับของเซนเวทเขาตาเซิร์ตเขานะครับลูกสีเขา
แล้วเมื่อกี้ขี่รถมาสั่ง หลังปักเบ็ดอยู่
นะครับ ใบหมักนี่ฮักนะครับ จะกระทอด <laughs> ขอฮักนั่นนะขอรุดขอฮักเนาะ
นี่
<laughs> เผ็ดพอแล้วอย่าง
โอ้ย
แอคชั่นเบ็ด
รู้แล้ว
โอ้มาเว้ย ดึงมาแล้ว
รู้ละ
เย็นก็ มีสองอย่างนี่ถ้าไปเย็นครับ ข้างลาย
หวาน เนี่ยมันเย็นนี่
เย็นเย็นแต่
ถึงนู้นแหละดู
หรือปลาไหลนะครับ เหยื่อเขียดเวลาใส่นะครับก็ย่อนไม่ต่ำช่องนะครับเนี่ยว่ามันจะดิ้นอย่างแต่ว่านะครับ โอ้หมอ รุดแหเนาะ ก็จะเป็นปลาไหลหรือปลาเย็นนะครับถึงลักษณะนี้ มีการเคลื่อนไหวแล้วครับ เหยื่อเขียด สวยงามอยู่ นะครับ คนบ้านห้างนี่เข้ามาดูใหม่นะครับช่องชีวิตคนนอก ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ก็ที่ชอบบรรยากาศบ้านๆนี้ก็ฝากกดติดตาม ไปพอกำลังช่องชีวิตคนนอก FC ด้วยนะครับชีวิตคนบ้านนอก FC เป็นภาษาอังกฤษ เขาจะได้ทำกับข้าวกันที่ท่านนะครับช่องท่านนะครับเวลามาใส่เบ็ด นะครับ คนบางท่านอาจจะบ่ฮู้นะครับเนาะ นะครับ เข้าไป พอช่องท่านตัวนะครับ ช่องนี้ช่องหลักๆก็คือมาปักเบ็ดใส่เบ็ดนะ ทำมาหากินนะครับ ทำกับข้าวคือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ กับบ้านๆนะครับบ้านนอกบ้านนอกนะครับ ใส่ห้องกินเนาะ เวทโดนแน่
มันโดน
แต่เมื่อคืนนี้อาจจะมาขึ้นเข้ามาพอ แน่นะครับ สรุปหลบเจ้ากันกำ
ยืนไหนจ้า
คุณ
ปลาดุก
ฮะปลาดุกเลย
น่าจะ
เหยื่อหัวแค่นี้ เขาถ่า นะครับปลาดุกนะครับ โอ้สุดยอด ลากโคนมา
กำเดียว
ก้อยไหน โอ้ยเสียว โอ้ตัวมงงาม3-4 ตัวกิโลแล้วนี่นะ ธรรมชาตินะครับปลาล้วนๆ อยู่หวกนะครับ จะเดินไปแล้ว
เบ็ดจะขอแอคชั่น
ไอ้เหลืองไอ้เหลือง
เบ็ดเนี่ย
แผ่นเบ็ดนะครับ สนใจสั่งนะครับความสั้นความยาวนะครับ สนใจแบบไหน แนะนำนะคือเม็ดขึ้นเนาะ
อันนี้บ่ถึงนะ
นี่มันถึงนะ
บ่ถึงแล้วแต่คณะแล้วแต่คณะกัน
70 อ๋อ
ตอนนี้มันปักไงเนี่ยแค่
ชนะมัน ถ้ามันปักง่ายก็สั้นหน่อย
70ก็ได้ละ เอาขึ้นที่ได้นี่ ปล่อยบ่
<laughs> เอาไว้เถอะเอาไปปอกของก้อนนั้น <laughs> ก้อนก็ได้เหมือนกัน เขาปากอยู่ก่ะ
ก็ว่าเด้
เขาปากอยู่แค่น้อย อ๋อก็ปากนะครับพูดง่ายหน่อย มันต้องเสียเบ็ดนะครับ ถูกมัน
ประมาณ
<laughs> ดูมันดูมัน ไอ้เวทจะให้กันข้ามตัวนี้เนี่ยคงเวิร์ก <laughs> อยู่คนไรห้อง ไปยัง โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้วัน
โหเสียงนี่ ได้รุ่นเลย โอ้ งาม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 4 ตัวกิโลรุ่นนี้ ลื่นแหละ ลื่น ไปไกลๆ เวท กำลังมาใหม่ๆเลย เข้าใจตอนนั้นผมได้ปั้นต้นเข้าเลย นี่ขากลับ ไปเยี่ยนนะ ไปเยี่ยน นี่นะครับมันเหมือนได้ปั้นต้นเข้าเลยนะครับนี่มันจะปลาไปขับปุ๋ย น้ำมันตื้นนะครับ ไว้เก็บไว้เก็บไว้
นี่อ๋อให้
ให้มันดีครับ ใส่ต้ม งามอยู่หรอ โอ้ ล้ำจีนปลาปลาล้ำปลาเย็นเลยมันว่า กลับมาเอาแล้ว บิดเปี้ยหมด ถึงหมานเถอะเนอะไอเวท ร้อนหน้าหนาวนะครับเนอะ
ป่าเนาะ
ลูกป่านะครับลูกป่าเสด็จลูกป่าหมอนั่นนะ ครับลงแม่น้ำใหญ่นะครับ มีหลายตีที่เขาจะไปอยู่นะครับต้องเรือนะครับอย่างเดียว ก็ติดตามครับหน้าหนาว นี่จุดนะครับคลิปมันเตี๋ยมันยาวลงไปนะครับก็จะขออนุญาตตัดเป็น2คลิปนะครับเนอะคลิปสักเกิน3 นาทีเนี่ยนะครับเนาะคอกำลังหมุน ครับถ้า30-40 นาทีมันเมินลงไปนะครับ